ทำไมกินเยอะล่ะแบบแบบผอมลงอ่ะ เดินเยอะปะ
เต้นเต้นเต้นเดินเดิน
ไม่ชีสชีสที่เกาหลีเป็นชีสลดความอ้วน
อ๋อ
หมุย
จริงเหรอ
เออ
เชื่อปะ พี่เหรอ
เขาก็ต้องฟิตเผื่อถ่ายหนังอะไรบ้าง
ไอ หนังเรื่องอะไรคะลูกหนังเรื่องอะไร
ขายของ
เออขายของขายของขายของ
เดี๋ยวก่อน ได้แล้ววันนี้
เล็กลงอะค่ะ
ถึงบัว
ฮะทำไมขาเนี่ยดูเล็กลง
นะคะ โอ้ย
แต่แน่นจับเด็กคนแน่นอะ
อะไรคืออะไร
น้องหันมาแล้วหยุดหยุดหยุด
มึงอย่าสั่นดิโว้ย
เราตัวเอง
เออ
เออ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 เอาเนี่ย
เขินไหมถามว่าเขินไหม
คุยไหมล่ะ ไม่ได้นอนจริงเหรอ
ไม่ได้นอน
ง่วงยัง
ในเครื่องได้นอนปะ
ง่วงยัง ง่วงหรือยัง
ง่วง
ง่วงคือน้องเคยบอกง่วงกับ
ก็นอนบนรถก็ง่วงไม่คือจะเล่าอะไรคือ
เอาละเมาส์
บนบนบนเครื่องบินอ่ะมันมีกัปตันอเมริกาฉายใช่ป่ะคือหนูอ่ะดูหลายรอบแล้วแต่ว่าคือพอฉากที่แบบ
อืม อ่า
กับบักกี้อ่ะใช่ป่ะ
หมู อ่าอ่า
มันก็แบบมันก็ซึ้งแล้วก็จะร้องไห้แล้วก็แบบพยายามแบบคนข้างๆก็นั่ง
เออ
ฉันจะเคลียร์ข้างนายจนสุดทางก็
อะไรคืออิน
ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องอะไรเงี้ยแล้วพอจบก็ไปดู
คือดูหลายรอบด้วยนะ
Divergent ต่อ
อ่า
อ๋อ
อ่าแม่นางเอกตายพ่อนางเอกตายเอาอีก
อ่าเศร้า
อันนี้คือเพื่อนใช่ไหม
ไม่ได้นอน
ไม่ได้นอนดูหนัง
อินคือดูดูหลายรอบแล้วแต่ก็อินอยู่
เดิมยัง
เราเกลียดแสงตรงนั้นมากเลย
หืม
เออแก
ใช่ป่ะมันมีแสงอยู่
มึงก็คิดแล้ว
ใช่ใช่มันมี
มาถ่ายด้วยกันดีไหมเขินแล้วล่ะ
อ่ะเห็นแล้ว